ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง NFT Studio นะครับผมวันนี้ ก็ มี อะไรน่าสนใจมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ เป็น
ข่าวสารหรือว่า
จะว่า NFT ก็ไม่ใช่เนาะ หรือจะเรียกแบบไหนแบบไหนดี มันเป็นการลงทุนแบบหนึ่งอะซึ่งถ้าถามถึงความเสี่ยง ก็คือเสี่ยงมากเลยนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้สำหรับคนที่แบบไม่พร้อมเสี่ยงมาลองเล่นเนาะ ส่วนตัวนะครับก็ ลองลงเล่นไป 10 เหรียญ อันนี้คือตารางเหรียญนะครับ ไม่ใช่ 10 เหรียญที่ 8 เหรียญ ครับก็ทุกคนก็จะเห็นเป็นเลเวล ระดับเลเวลนะครับ ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล10นะครับ ก็ เลเวล1นะครับผมลงทุนไป ต้องลงทุน 8 USDT นะครับผมก็ จะ earn เหรียญได้วันละ 2.6 USDT นะครับ earn ทั้งหมดจำนวน 1 ปีนะ ก็อันนี้ซึ่งมันซิ่งมากนะครับ เพราะว่ามันคืนทุนประมาณ3-4 วันนะ ถ้าพูดถึงแบบว่า ระยะยาวโอเคไหมผมว่าระยะยาวไม่โอเคนะครับ ก็ ผมว่ามันเสี่ยงมากเพราะว่า ในเมื่อมันได้กำไร คือ ROI มันซิ่งอ่ะคือ 3 วัน 4 วันมันคืนทุน ซึ่ง มันก็เสี่ยงมากๆนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็ มานำเสนอเฉยๆเนาะว่า ใครชอบความเสี่ยงก็ลองมา ตามๆกันดูได้นะครับก็ เป็นเว็บ IRving Oil นะครับผมก็ IRving Oil เนาะ IRving Oil Company นะครับก็ รายละเอียดก็อะไรไม่รู้เนาะก็ไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่าว่ามันคืออะไรยังไง แต่ว่า ด้วยความซิ่งตามที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ก็ผมก็เลยลงไปจำนวน 8 US นะครับ ก็ ลงปุ๊บถอนปั๊บนะครับ <laughs> ก็ ซึ่งมัน แล้วประเด็นคือเราไม่ต้องรอ confirm ไม่ต้องรออนุมัติการถอนนะครับ ก็คือ เรากดถอนปุ๊บ มันเข้าเลยนะครับ ก็ผ่าน Binance โดยตรงเลยเอาเงิน USDT เข้าเพื่อลงทุน แล้วก็ถอนเป็นเงิน USDT นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็สำหรับคนที่ชอบความเสี่ยงโดยที่ คือชอบความเสี่ยงอ่ะก็คือแบบ ซิ่งๆอย่างเงี้ยก็ลองมาดูกันได้เนาะ อันนี้ผม ลองไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูของผมเนาะ อันนี้คือจริงๆผมเติมไป 18 เหรียญนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อ ผมไม่รู้ว่า คือก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่า มันมีตัวราคาไหนบ้างเนาะผมก็เลยเติมมาไว้ 18 เหรียญ สรุปมันมีอยู่ตามที่เห็นนะครับ ก็คือ 8 เหรียญ68 แล้วก็ตามระดับไปนะครับ ผมก็เลยลงไอตัว 8 เหรียญไปนะครับ ก็ ดูจากรายได้นะครับมันเขียนว่ารายได้จากการลงทุนนะครับก็คือ 5.2 เนาะจริงๆผมได้แนะนำเพื่อนไป1เหรียญนะ แล้วทุกคนก็จะเห็นตรง cooldown นะครับ cooldown นี่คืออย่างเช่น ถ้าเทียบกับเวลาบ้าน เวลาไทยนะครับก็ มันจะรี cooldown ทุกๆบ่าย 1 โมงนะครับ เท่ากับว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆลงทุนตอนเที่ยง เพื่อนๆจะกด เพื่อนๆจะได้กดเคลม กดถอนเนี่ย ในส่วนของก่อนเที่ยงเนี่ย1รอบแล้วก็หลังเที่ยงและหลังบ่ายโมงอีก1รอบ เท่ากับว่า ถ้าเกิดคืนทุน4วันเราเก็บไปแล้ว2วันก็เหลืออีก2วันก็คือคืนทุนนะครับ ก็ นะมันเอาง่ายๆเลยมันก็เก็บได้วันละรอบแหละครับแต่ว่า มันแค่รี cooldown ทุกๆบ่าย 1 โมง ก็ถ้าเกิดอยากจะลดความเสี่ยงก็แนะนำ ลงก่อนบ่าย 1 โมงนะครับเพราะว่ามันจะได้รับ ติดกัน2รอบเนาะก็มันก็ลดความเสี่ยง ก็ รายได้ของผมนะครับก็ผมถอนไปแล้ว2รอบ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่ารอบเวลาเขานับยังไงเนาะแต่คือมันเป็น รอบก่อนบ่าย 1 โมงอ่ะมันเป็นของวันที่27ซึ่งมันเป็นของเมื่อวาน ส่วนรอบของหลังจากบ่าย 1 โมงเนี่ย มันเป็นรอบของวันนี้วันที่28ก็ผมกดรับไป2รอบแล้วนะครับก็ อีก2วัน ก็คืนทุนผมนะครับอีกวัน2วันนะครับก็คืนทุน8เหรียญที่ผมลงไปเนาะ ก็ ที่ผมตั้งใจจะลงนะครับก็คือ สิ้นเดือนนะสิ้นเดือนก็ตั้งใจจะลงตัว ไม่68เหรียญก็ตัว338เหรียญนะครับก็ตั้งใจอยู่ 2-3 ตัวนี้ผมตั้งใจไม่เกิน เลเวล4หรอกครับก็ ผมจะลอง เสี่ยงซิ่งๆดูนะผมชอบความเสี่ยงอยู่แล้ว ก็ใครที่สนใจก็ลอง มาตามกันได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ในการสมัครเนาะ หรือก็เพื่อนๆจะเอา ตัวที่เป็นรหัสเชิญไปกรอกเลยก็ได้ครับ ครับก็วันนี้มา นำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมไม่ใช่การแนะนำเนาะแต่ ก็ถ้าเกิดใคร อยากซิ่งอยากโดนอยาก โดนใครอยากโดนก็ลองมาดูกันได้นะครับครับก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ